กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจะแปลกาว Channel เอกสาวนะเมื่อนะมาวันนี้อยู่ในเกม Lucky neko เหมือนเดิมนะผมมา และก็เวลาเล่นตอนนี้อยู่เวลาที่ 02:18 แล้วผมกับ ทุน 161 บาทแล้วครับผมมา ขอปรับสัก bet 5ได้ไหมลอง bet 5ดีกว่า หา bet 5มาสักพักละครับก็จะสักหน่อยจัดดูแล้วกันเนาะ ไปจากไปต่อประมาณแต่วันนี้กูสี่มาโค้ดใหม่ครับเหมือนกันโอ้โหมาดีมาก เฮ้ยเข้าดีว่ะ สับเล่นนะ โอเคครับวันนี้192นะครับผม มา จากไปต่อ มันหวานฉ่ำๆ ยังไง bet 5นะครับเป็น bet ที่ผม ไม่ได้เล่นบ่อยหรือว่าถี่เท่าไหร่นะเพื่อนนะ เราเจาะพวก bet 4 bet 8มากกว่านะ เพราะ bet 5มันรู้สึกว่าแบบ ช่วงไหนมันแตกมันก็แตกดีดีอะแต่ช่วงไหนไม่มาก็ค่อนข้างที่จะเล่นแล้วมัน fail อะเพื่อนนะ มันรู้สึกแบบ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่นะสำหรับผมอะ แต่ก็เป็นเกมที่เป็น bet ที่ วันไหนเล่นขึ้นก็ถือว่าขึ้นดีจริง นี่ก็ลองดูแล้วกันเนาะ แล้วเหรียญของผมก็จ่ายเรื่อยๆนะเพื่อนนะ มา 0.75 ผมมา ไม่ต่อยาวเลย คูณ4แล้วผมจะวันนี้แล้วก็ต่อยาวๆมาดิ อ๋อพัดมาอย่างสวยอะ ทับอีกหนึ่งครั้ง แล้วคูณ2อีกหนึ่งทีจะบอกมา จ่ายดีมากเพื่อน เขาโหดอะ มา แล้ววันที่3จุดเฮ้ยไม่ใช่3 4ละ4 บาท รวมเป็น4 บาทนะครับบอกมา100 กว่านะครับตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเริ่มลงเอาละ ไม่เป็นไรไหม โหมันก็เสียงหนึ่งแบบนี้เนาะเบ็ดห้าอย่างว่า ให้เกินไว้เนาะ ดูทรงมันเหมือนจะจ่ายนะเหมือนนะแต่ว่า <laughs> พอมันดูมันก็ดูดแบบโอ้โหดูดน่วมดูดน่วม แบบนั้นก็ทำให้เล่นยากนิดนึงอะ อย่างน้อยก็มีลุ้นบ้างอะ แล้วก็ต่อไปมาเริ่มมาละ34 บาท โอเค0 20สวยไม่ใช่25ดิ มา กี่บาทไหลไปหนึ่งดีครับผมมา เยี่ยมเลย very good มาต่อครับ Scatter มีลุ้นแล้วจังหวะนี้ มาแล้วไม่มาค่อนข้างที่ดีนะ โอ้โหยังมีลุ้นอีก3ช่องครับเพื่อน เจเลอร์เจเลอร์เจเลอร์ก็ได้ได้ลุ้นอีก ต้องแบบนี้นะมา เห็นต้องพอได้ลุ้นไปอีกอยู่อ่ะ แล้วก็ต่อไป โอ้โหจบไปแล้ว แล้ววันนี้มาแล้ว มา โอเค เจเริ่มหนึ่งทีคิวบาร์เตรียมไหลแล้วบอกมาพัดก็มา มาดีว่า combo เฮ้ยยังไงเข้าดีป่ะ เขาเรียกว่าเข้าซอง กูสองมาหนึ่งทีครับผมมา โอ้ยังวน loop อยู่ที่100นิดๆนี่ <laughs> สักพักกันนะเพื่อนนะ โอ้ย scatter ไม่เข้าอะไรกันเนี่ย มา มาต่อ76 บาทนะครับผมมา โอเคด้วยยังไม่เข้า คูณ4ครับวันนี้ เยี่ยมเลยมา ไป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  โอเค very good 1 บาท โอ้โหได้ก็ได้นี่น้อยลงมาที่33แล้วเพื่อนโอ้โหดูทรงไม่น่าจะรอด แต่ก็แน่นะถ้า scatter รอบนี้เข้า มาไหมเนี่ยเอ้ยสวยโอ้โห กว่าจะเข้ามันมาได้มา โอ้โหเวลาเฉิดฉายแล้วเพื่อน มันจะมีอะไรดีไปมากกว่า scatter free game นะ <laughs> แล้วประเด็นคือเข้ามาถูกทำถูกเวลาได้ไหม bet 5กับ scatter free game รอบนี้ไหมแต่จะแจก จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่าต้องลุ้นกันนะเพื่อน ซูชิ เฮ้ยเขาปั้นเนี่ยเมื่อกี้นี่ไงซูชิมาละ เจเลอร์สวย10แถวแรก นี่ไงจัดไปให้เสีย มันต้องขอมันหน่อยอ่ะมันถึงจะให้อ่ะแมว มาแล้วก็แต่ยอดนี้มาที่257 บาทนะเพื่อนนะ มา let's go กันดีกว่า เจเลอร์มาหนึ่งทีครับผมมา โอ้ยเอาเรื่องเว้ย เอาเรื่องอยู่เว้ย มันก็ได้อยู่แล้วเว้ย โอ้โห เท่าไหร่44โอ้สุดจริง มันสุดแล้วเนาะ มาแล้วของดีทีเด็ดนะเพื่อน มา โอเคแล้วกินไปอีกหนึ่งครั้งครับ80 บาทส่งท้ายไปด้วยเครอยแต่มา18 บาท โอ้ยยังไม่หมดคูณ20ได้อยู่เว้ย โอ้โหคุ้ม กลับมาขึ้นสู่เกมแล้วนะเพื่อน103 บาทเงินรางวัลก็โดจากมาสวยๆงามๆนะ มาแล้วก็มาเช็คยอดของเราดูว่าได้มาเท่าไหร่476 บาทหวานๆกับ scatter free game bet 5ไป เดือดเจ๊ง บอกขึ้นมาขึ้นยาวเนาะ แบบนี้ดีต่อชีวิตมาพอเล่นแบบสบายๆหนึ่งโอ้โหเราที่31 บาทก็เสียวๆวันๆอยู่เหมือนกัน <laughs> ดี scatter มาถูกแล้วถูกเวลาน้ำเพื่อน เอามา สามารถช็อตนี้ โอ้ยแดงมีลุ้น โอ้จะไม่เข้าอีกโอเคไม่เป็นไรมา ไปต่อไปต่อ เยี่ยมคูณ2ได้หน่อยแต่ก็ได้ไหม เรื่อยๆ โอ้โห22โอ้ยคูณไปเป็น45แตกไปหนึ่งครั้ง คูณ4แล้วจังหวะนี้ มีซูชิให้ลุ้นแถว3นี่ไงโอ้โหลุ้นอะไรเอแถว3 10ก็ได้นี่ไงโอ้โหเข้าโคตรดี <laughs> เฮ้ยมาดีจัด67 บาทนะครับขึ้นมาที่540สัก bet 10ก่อนแล้วกันนะ มันต้องเดินอ่ะมันจะค้างอยู่ bet แรกมันรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยจะไปไหนเท่าไหร่ถึงจะมาแตก scatter ดอกเมื่อกี้เหอะ แต่ว่าถ้าเข้าอีกก็โอ้โหดูส่งในรุ่งอะไรมา เอาต้อง30ครับผมมา จะต้อง30ไปยาวๆ ขอได้สัก free game ไหม scatter สวยๆอ่ะ แต่ มันก็พอมีร้อยถึงพันอยู่นะถ้ามันเข้าอ่ะ โอ้ย scatter 2ตัวครับผมมา ไม่เกิดนะครับมาแค่2ตัวได้แค่นี้เนาะโอ้ยแตกมาอีก ยังไงเจเริ่มมาถึงทีครับผมมา combo เริ่มติดดีแล้ว โอ้โหอย่างสวย scatter 3ตัวอีกละ อะไรเนี่ย ไม่เข้ามันดูแล้วรู้รอบเลยอะ มาเหลือ15นะ ผ่านมาได้ครึ่งทางของ auto แหละ แต่ด้วยพลังคูณ2ผมมา36 บาทนะโอ้ยมาดีบ้าง110ไม่มีดิไม่เกิน100 <laughs> เฮ้ย เข้าดีไหม มา อะไรแค่8 7เลย8อยู่ แล้ว7นะมาก็จะมา auto นี่ละ เอาไม่ถึงพันเราอะเฮ้ยไม่แน่ว่ะ ดอกนี้120โอ้โหไม่น่าถึงหรอก <laughs> น้อยเกินนะ เฮ้ยมันก็ได้เรื่อยๆอยู่นะเนี่ย พัดโอ้ยตัวแพงโอ้ยยังไงก็ถึงเอาละโอ้โหต้อง30รู้เรื่อง รู้เรื่องก็เพิ่งแตกโอ้โหมาแถวช่วงท้ายๆเนาะ เอามา แบบนี้หวานหมูนี่ก็ผมมา1,000เนาะ โอเคหมดแล้วโอ้โหสงสัยไม่ได้บาทหนึ่งบาทเดียวอ่ะมาวันนี้ก็ลาไปกับย้อนนี้ด้วยเนาะโอ้โหแต่ว่าหวานมาก auto 30 1,561 บาทไว้เจอกันใหม่ยังไงฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หล่อนด้วยแล้วกันนะครับผม